มาเรน โหโหอร่อยมาก เต็มห้าให้สิบอ่ะ สวัสดีจากภูเก็ตจ้า ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปกินฮันนี่โทสที่มีสมญานามว่ามันอร่อยที่สุดในภูเก็ต
บางคนบอกอร่อยที่สุดในประเทศในตอนนี้แล้วด้วยนะ อันนี้คือคำล่ำลือนะ
ใช่
คือเราก็คาดหวัง เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย honey toast ถ้าพูดถึงเรานึกถึง after you แต่ว่าพอพูดอย่างนี้เราก็เลยคาดหวังวันก่อนคนภูเก็ตก็บอกว่าเฮ้ยต้องไปนี่อิงส่งมาบอกว่าพี่ไปภูเก็ตพี่ต้องไปนี่
ใช่ เออแล้วก็เมื่อวาน
แล้วก็เมื่อวานเจอพี่แพร
เจอพี่แพร พี่แพรสตรอเบอรี่ชีสเค้ก เออ พี่แพรเขาก็พูดว่าเขาไปกินมาแล้วเขาก็บอกว่ามันอร่อยที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยกินมา อร่อยมากๆ อร่อยแบบอร่อยไม่ไหว คือเขาพูดแบบจนเราแบบ เฮ้ย มันต้องมา มันต้องลอง มันต้องกินแล้วเว้ย ตอนนี้นะคะก็คือคนเต็มหน้าร้านเลย อยากจะบอกว่า การมาที่นี่อ่ะแอบลำบากนิดนึงถ้าเกิดว่าเช่ารถมาเพราะว่าที่จอดจะมีค่อนข้างน้อย รอบแรกที่ขับผ่านร้านเนี้ยไม่มีคนเลยไม่มีอยู่ประมาณสองคนแล้วก็เอ้ยโอเคคนไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าหาที่จอดไม่ได้วนหาที่จอดอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนกระทั่งได้ปุ๊บตอนนี้ก็คือคนเต็มร้านแล้วนะคะทุกคนที่ตั้งของที่นี่นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ภูเก็ตเมืองเก่านั่นเองอยู่ตรงวงเวียนเลยนะคะ แล้วก็ร้านชื่อว่าภูเก็ตทีคนั่นเองค่ะ ถึงแล้วร้านนี้นะคะ ถามเขาเมื่อกี้ว่าเปิดนานหรือยังอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าร้านเปิดมา
เปิดตั้งแต่เช้าแล้วครับ
<laughs> ที่เขาบอกว่าร้านเปิดมาแปดปีแล้ว ก็เลยถามว่าเอ้ยแล้วทำไมร้านถึงแบบว่าเพิ่งมาดังตอนนี้คือเราอ่ะเพิ่งได้ยินชื่อภูเก็ตทีคเนี่ยก็คือช่วงหลังๆแล้วอะไรเงี้ยก็บอกว่าเหมือนเมนูขนมเพิ่งมาใช่ไหมคะประมาณสองปี
ใช่ครับ ใช่
ตอนเห็นเขาบอกตอนแรกอะไรนะขายเฉาก๊วย
เฉาก๊วยนมสดเมื่อก่อน
ขอบคุณน้องโซ
คือขายมาเยอะมากครับขนมหวานแล้วก็ทีนี้เจ้าของร้านก็เลยมาจับที่ตัวขนมปังตัวนี้ดูคนภูเก็ตก็เลยชอบกันครับก็เลยลองทำดูก็เลยโอเค
อ่า นั่นแหละค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วที่นี่ไม่ได้ขายเฉพาะขนม จริงๆแล้วมีเมนูอื่นๆอีก มีพวกแบบสปาเกตตี้เอยอะไรเอยก็มี แล้วก็มีกาแฟต่างๆ ก็มี เมื่อกี้ก็สั่งกาแฟไปแล้ว แล้วก็เมนูที่เราสั่งเป็นตัว honey toast ตัว signature ของเขาก็คือจะเป็น honey toast กับไอศครีมนมฮอกไกโด
ที่เพิ่งเริ่มขายมาสองปี
ใช่ จริงๆอะเห็นในรูปก็คือแบบก็ว่าน่ากินแล้วอะเห็นตรงนี้ที่เขาทำก็คือแบบโหความเนยความอะไรดูชุ่มฉ่ำไปหมดเลยเธอ มาเรน ดูน่ากินมาก คือมันดู simple มากๆ ไม่ต้องมีอะไรหวือหวา แต่ว่านั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วกลิ่นเนยและทุกอย่างคือแบบตลบอบอวนนะคะ ยังไงคะคุณ
จากที่ดูเนี่ยที่บอกว่ามันชุ่มฉ่ำมากๆถ้าเป็นร้านเนื้อตุ๋นเนี่ยมันก็เหมือนว่าหม้อเนี่ยเคี่ยวกันมาเป็นสิบสิบปีอันนี้กระทะนี่ก็เคี่ยวมาทั้งวันใช่ไหมเห็นว่า
นี่ เคี่ยวมาทั้งวัน
ทั้งวันก็คือต่อเลยดังนั้นเนยเนี่ยมันจะตลบอบอวนมากๆมาคุณส้มมาลองทานครับ
ผมนี้รอโรย แล้วไป
ถ้าช้ามันจะละลายแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ย
ขนมปังก็จะได้ texture กรอบ
ขอบที่มันกรอบๆนิดนึงเนาะ
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ยดูดิ นี่นะคะ โปะด้วยไอศกรีมนะคะ เอาแล้วนะ
เอาละค่ะ
อร่อยมาก โห อร่อยมาก โห อร่อยมาก โห โห อร่อยมาก ทุกคน คือความแบบ ความที่แบบเนยมันเข้าเนื้อไปแล้วมากๆ แล้วมันแบบข้างนอกมันกรอบ ข้างในมันนุ่มอะ แล้วมันก็หอมมากแบบกลิ่นเป็นอารมณ์แบบเนยผสมคาราเมลอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ หืม
ให้กี่ดาวครับ
โห เต็มห้าให้สิบแบบ เฮ้ย อร่อยมากมากแต่เราว่ามันคือคนละ feel อะ after you นะ มันคือคนละอย่างกันเลยแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ type เดียวกันเลย มันคือแบบคนละคนละอย่างกันเลยอะ เฮ้ย มันอร่อยมากพี่โจ๊กลอง โห สั่งอีกลูกนึง
ส้มมารีถึงขั้นบอกสั่งอีกลูกได้ไหมแล้ว
ขอสั่งขอสั่งอีกแผ่นหนึ่งได้ไหมมันดูแบบมันอร่อยมากเลยอะโอ้ย
อืม
เป็นไง
คนละแบบจริงๆขนมปังมันกรอบมากเลยไม่น่าเชื่อหมายถึงแบบบนผิวอะ
มันคือคนละแบบกัน อืม ผิวด้านนอก
มันน่าจะกรอบเพราะว่าเคลือบด้วยแบบพวกคาราเมลอย่างงี้ใช่ปะ
คือจริงๆแล้วเราเอาตัวขนมปังอ่ะไป burn กับน้ำตาลกับเนยอีกรอบใช่
อ่า
อ๋อ
มันกรอบจากการการ burn ของขนมปังของกระทะด้วยใช่
อือฮึน้ำตาล มันก็เลยกลายเป็นเหมือนคาราเมล
ใช่ครับใช่
ไอ้มันอร่อยมาก
เขามีเทคนิคเขามีเทคนิค
มันอร่อยมาก
ใช่ต้องมีเทคนิค ขนมปังต้องเอาใจนิดนึง
อร่อยอร่อยเอาอีกลูกนึงที่แบบไม่เหมือนเดิมไหมล่ะ
ได้คุยขนมปัง อร่อยมากเลยอ่ะ จะร้องไห้ ที่ทุกคนพูดกันอ่ะ ไม่เวอร์เว้ย ไม่เวอร์จริงๆ หืม
คือเอาว่าชอบกว่าร้านไหนไหมหรือชอบน้อยชอบมากไม่รู้อะแต่อร่อยมาก
อร่อยมาก ใช่ หืม อืมอร่อยมากเลยอะวันนี้บอกพี่โจ๊กว่าอะไรรู้ป่ะวันนี้กินอะไรเบาๆแล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้แต่งตัวมาแบบเห็นพุงไงเดี๋ยวพุงออกนี่คือเป็นคนแบบ <laughs> ขอสั่งเพิ่มเองแล้วตอนเนี้ยไม่เบาแล้วไม่เบาเลยจริงๆอร่อยมากเลยแล้วก็
อ้าว
อย่างหนึ่งคือความที่เขาแบบเอาเอา น้ำตาลมาเคลือบใดๆอ่ะแต่คนอาจจะรู้สึกว่าแล้วมันจะเลี่ยนหรือเปล่าไม่เลี่ยนนะมีความแบบเค็มๆนิดนึงอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเพราะเนยหรือเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีความแบบมีความเค็มตัดหวานด้วยในรสชาติอันเนี้ยในรสชาติขนมปัง หืม
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็น salted caramel
อร่อยมากเลยอ่ะ สั่งอีกอันนึงดีกว่าจะได้มาจะได้ไม่ช้า
ไป อีกอันอะไรดีแนะนำหน่อย
อีกอันต้องเป็น toast วานิลา honeycomb เราจะมีตัว honeycomb ตัวนี้ มันจะกรอบๆแล้วก็ texture ไอไอติมอ่ะก็จะมีความแบบ crumby อยู่ด้านใน จะกรอบๆเหมือนกันอร่อยตัวนี้อร่อยเหมือนกัน
จัดให้หน่อยครับ
ได้เลยครับ
มาแล้วค่ะจานที่สองของเราค่ะ นี่ฉันเป็นคนจริง ฉันพูดจริง ฉันทำจริงนะจ๊ะ อันนี้เนี่ย ชื่อของมันคืออะไรคะ
อ่า toast วานิลา honeycomb
อ่า
ใช่
toast vanilla honey crumb นะคะ
Toast vanilla honey crumb เพราะว่าเขาเอาเนี่ย crumb
มี crumb อยู่ข้างในไอศครีมเลย
เนี่ย
แล้วก็บอกว่าจะหอมน้ำผึ้งมาก ตัวนี้จะหวานกว่าอันแรกขึ้นมานิดนึงนี่เขาบอกนะคะ
เขาก็จะเอาเหมือนแบบขนมปังกรอบไปทุบๆทุบๆในไอติม
ชิมกันเลยดีกว่า อึส อึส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 นี่
งาม
อืมโอ้ยอร่อยอ่ะ
คนละแบบ
คนละแบบเนาะ
อืม ใช่ อันนี้ก็จะมี texture อยู่ในไอติมให้เราเคี้ยวได้ด้วย
ใช่
เนี่ยเป็น crumb อย่างเงี้ย อืม อร่อยมากเลยอ่ะ แอบชิมอันนี้ดีกว่า
กรอบกรอบเลย
อืม อันนี้หอมน้ำผึ้งมากอันนี้หอมน้ำผึ้งมากๆเลย อร่อยมากเลยอ่ะเออทำไมเรากินข้าวเราไม่เห็น
งี้เลย
enjoy แบบนี้เลยวะ
เพิ่งรู้ว่าเป็นเจ้าของร้าน
อืม
รางวัลปลอบใจกันไป
อืม ใช่ค่ะ <laughs> ที่ร้านเปิดเพลงเราแล้วนะล่าสุด โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ พี่โจ๊กกิน
ลองบ้างเซ
ตาพี่โจ๊กบ้างนะคะ มันอร่อยในทุกคำที่กัดเลยอ่ะ มันเหมือนกัดไปแล้วมันไม่เบื่อเลยอ่ะนะ
อืม
อันนี้มันมีอะไรให้เคี้ยวเยอะ
ไอติมพอมันเป็นครัมมันจะมีความหวานหวานกว่าแหละแต่ว่าอันที่แล้วก็อร่อยนะ
เราใส่เกลือลงไปด้วยนะในไอในขนมปัง
อืมนี่ไง
ที่ถ้าพี่ทาน ถ้าพี่ทานขนมปังจะรู้สึกว่ามีความเค็มนิดนึงเพราะว่าเราใส่เกลือที่เป็นเกลือเม็ดใหญ่ซึ่งมันก็จะมี
อ่า
บางที่อาจจะเค็มบางที่อาจจะหวานอะไรเงี้ยแต่รวมๆแล้วก็หวานนั่นแหละครับแต่ว่า
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ มีเกลือตัดหวาน
ต้องใช่ใช่มีเกลือตัดตัดความเลี่ยนนิดนึง
อืม อร่อย
ข้าวกินอยู่ครึ่งจาน
อืม แล้วว่าจานเนี้ยมันสนุกปากกว่าด้วยความมันแบบว่ามีอะไรที่เคี้ยวเยอะอ่ะ มันก็จะรู้สึกแบบมีความกรุบมีความกรอบอะไรเงี้ย แล้วพอแบบไอติมละลายอยู่ในปาก แล้วก็มีความชุ่มฉ่ำของเนย เวลาเรากัดขนมปังแล้วมันแบบ ออกมาจากขนมปังอะไรเงี้ย มัน เออ มันผสมกันแล้วมันดีมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมากแล้วก็ทุกคำที่กัดไม่เบื่อเลยไม่เลี่ยนไม่น่าเชื่อ เรากินกันจะหมดแล้วนะเนี่ยสองอันอ่ะ เมื่อกี้พี่ที่ร้านแซวว่า ตัวเล็กแค่นี้ทำไมกินเก่งจังเลยสองจานกินหมดด้วย มันอร่อยค่ะ แต่เราเป็นสายของหวานข้าวกินไม่ค่อยหมดแต่ขนมอ่ะกินหมด
อันนี้มันเหมือนฝรั่งเศส
ได้ค่ะให้เพื่อนดูหน่อยนะครับ
อารมณ์คล้ายๆแบบว่า French toast แต่ French toast มันต้องห่อไข่ มันต้องแบบชุบไข่แล้วเอาไปทอด
ครับ
กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อิ่มมาก อร่อยมาก ฟินมาก อยากจะแนะนำทุกคนให้มาลองกินจริงๆ เพราะว่าแบบที่ทุกคนเฝ้าเฝ้าบอกเราว่าต้องมากินแล้วมันอร่อยมากอะคือเขาไม่ได้เวอร์เว้ย แล้วเราก็ไม่ได้เวอร์ อยากให้ทุกคนได้มาลองจริงแต่มันอร่อยมาก อร่อยมากจริงนะคะ ก็ที่นี่นะคะ Phuketique นะคะ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ใครมีโอกาสได้มาก็ลองแวะเวียนมากินดูนะคะราคาก็
กด Google Map โลด
ใช่กด Google Map ก็คือเจอเลยนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับตัว toast นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาลองกินสปาเกตตี้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ กดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ เวลามีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็คราวหน้าอยากจะให้ส้มเนี่ยพาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปจังหวัดไหนนะคะ สมมติแบบเผื่อบางคนแบบพี่คะหนูอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ มาเที่ยวที่บ้านหนูเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน bye bye พี่โจ๊ก bye bye ด้วย bye bye
บ๊ายบาย